คุณยาย
จ้า
วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มก็มาส่งลูกหมูป่านะคะ ให้กับคุณยาย
พวงเพชร
พวงเพชรนะอยู่ที่ไหนคะ
บ้านบ่อเดือนห้าค่ะ
บ้านบ่อนะอำเภอภูพานนะคะก็
ค่ะ
แปลกใจมากไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าคุณยายดูข้อมูลจากไหนคะ
จากไอ้คลิป
YouTube หรือเปล่าคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ก็เลยสนใจ
ค่ะสนใจ
ก็เลยโทรไปหาดวงดาวฟาร์มช่วงเดือนที่แล้ว จองลูกหมูป่าเอาไว้นะคะ ก็อยากทดลองเลี้ยงดู
ค่ะ
เหตุผลที่อยากเลี้ยงเพราะอะไรคะคุณยาย
เพราะว่ามันน่ารัก
มันน่ารัก
ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับลูกหมูป่านะคะ อายุ 45 วันนะคะ หย่านมนะคะ ก็ทางดวงดาวฟาร์มได้มาลงพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็แนะนำการเลี้ยงการดูแลนะคะ ถ้ามีปัญหาก็สามารถทักได้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณยายมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชวนกันอยู่ว่าสิเข้าเมืองเขาจังเลยไปพุ่นว่าบ่ได้เข้า